บางทีเราก็คิดว่าจะประสบความสำเร็จได้ ต้องเริ่มจากครอบครัวที่พร้อม ต้องมีทุน ต้องมีคอมดีๆ ต้องอยู่ประเทศใหญ่ๆ แต่เรื่องที่กำลังจะเล่านี่ เริ่มจากครอบครัวที่ไม่มีอะไรเลย เริ่มจากเด็กที่ต้องใช้คูปองอาหารของรัฐ เริ่มจากบ้านที่แม่ป่วย และต้องทำความสะอาดบ้านคนอื่นเพื่อให้ลูกได้กิน นี่คือเรื่องของแยนคูม คนที่สร้างแอปแชทที่เรียบง่ายที่สุดในโลก แล้วขายให้ Facebook ได้เกือบ สิบเก้าพัน ล้านดอลลาร์ ทั้งที่ชีวิตเขาเริ่มจากคำว่าไม่มี แยนเกิดที่หมู่บ้านเล็กๆ ในยูเครน สมัยที่ยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต ตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ได้ดี เป็นยุคที่ต้องประหยัด ต้องทนกับอากาศหนาว ครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะ และที่สำคัญ ยุคนั้น การสื่อสารไม่ได้ง่ายเหมือนทุกวันนี้ อยากคุยกับญาติ อยากส่งข่าว ต้องรอ ต้องใช้โทรศัพท์สาธารณะ ต้องใช้ระบบรัฐ ครอบครัวของเขาเลยตัดสินใจครั้งใหญ่ คือ ย้ายไปอเมริกา เพื่อหาชีวิตที่ดีขึ้น แต่การย้ายไปอเมริกา ไม่ได้แปลว่าจะสบายทันที ตรงกันข้ามเลย มันแปลว่าไปเริ่มจากศูนย์จริง ๆ พอไปถึงอเมริกา เขาอยู่กับแม่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ไม่มีเงินมาก ต้องใช้คูปองอาหารของรัฐเพื่อให้มีของกิน แม่ต้องไปทำงานเป็นแม่บ้าน ทำความสะอาด เพื่อให้ลูกมีเงินเรียน ในขณะที่พ่อยังอยู่ยูเครน ลองคิดดูนะครับ เด็กต่างชาติมาอยู่ประเทศใหม่ ภาษาอังกฤษก็ยังไม่แข็ง เงินก็ไม่มี ต้องอยู่กับแม่ที่สุขภาพไม่ดี ถ้าเป็นบางคนอาจจะยอมแพ้แล้ว แต่แยนเลือกอีกแบบ เขาหันไปหาของที่ฟรีที่อเมริกามีให้ ก็คือ ห้องสมุด เขาไปยืมหนังสือคอมพิวเตอร์ สอนตัวเอง แล้วก็เริ่มหลงรักการเขียนโปรแกรม นี่คือสิ่งที่ผมชอบมาก เพราะมันบอกว่าถึงเราไม่รวย แต่ถ้าเราอยู่ใกล้แหล่งความรู้แล้วเราลงมือจริง มันก็พาเราไปไกลได้เหมือนกัน ชีวิตที่ต้องย้ายประเทศ ต้องห่างพ่อ ต้องติดต่อกันยาก ทำให้แยนรู้สึกอยู่ลึกๆว่า การคุยกันไม่ควรจะยากขนาดนี้ ไม่ควรต้องจ่ายแพงเพื่อส่งข้อความ ไม่ควรรอคนต่อสายเพื่อคุยกับคนที่รัก เมล็ดความคิดนี้ติดอยู่กับเขาเลย แม้ตอนนั้นเขายังไม่รู้หรอกว่าจะกลายเป็นแอปอะไร แต่เขารู้ว่าถ้าวันหนึ่งเขาจะทำอะไร เขาอยากทำให้การคุยกันง่ายที่สุด ด้วยความที่เขาสอนตัวเองเก่ง เรียนคอมพิวเตอร์เอง เขาก็เลยได้เข้าไปทำงานที่ Yahoo! ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นเว็บใหญ่ๆของโลกแล้ว เขาอยู่ที่นั่นหลายปี เรียนรู้ระบบใหญ่ เรียนรู้การทำบริการที่คนใช้จริง แต่ถึงจะทำงานใหญ่ เขาก็ยังรู้สึกว่า สิ่งที่ฉันอยากทำจริงๆ ยังไม่ใช่อันนี้ เขายังอยากทำอะไรที่เรียบง่าย ไม่รก ไม่ยัดโฆษณา ไม่บังคับให้คนดูอะไรที่ไม่อยากดู เขาเลยลาออก ปี สองพันเก้า เขาซื้อ iPhone มา แล้วสังเกตว่า contact ในเครื่อง ถ้ารู้ว่าคนไหนออนไลน์ คนไหนใช้เบอร์อะไร แล้วส่งข้อความได้เลย มันจะดีมาก เขาเลยคิดแอปที่ชื่อว่า WhatsApp แปลตรงๆว่าว่าไง ตั้งชื่อแบบพูดกับเพื่อนเลย ตอนแรกแอปยังไม่เสถียร คนก็ยังไม่เยอะ เขาเกือบจะเลิกทำด้วยซ้ำ แต่เพื่อนชื่อไบรอัน แอคตันบอกว่า อย่าเลิกเลย ลองอีกหน่อย เขาเลยพัฒนาใหม่ให้มันส่งแจ้งเตือนได้ดีขึ้น แล้วมันก็ค่อยๆโต เพราะมันตอบโจทย์คนทั้งโลกที่อยากคุยกันง่ายๆ ใช้เบอร์ก็พอ ไม่ต้องสมัครเยอะ ไม่ต้องดูโฆษณา ไม่ต้องเสียค่าข้อความแพงๆ สิ่งที่ดีสุดของ WhatsApp คือ มันซื่อสัตย์กับสิ่งที่คนต้องการจริงๆ ไม่ได้พยายามเป็นทุกอย่าง แค่ทำให้การส่งข้อความง่าย ปลอดภัย และเร็ว เท่านั้น พอคนเริ่มใช้ WhatsApp กันทั้งโลก Facebook ก็เห็นว่านี่คือบริการแชทที่โตเร็วที่สุด และอยู่บนมือถือจริงๆ สุดท้ายปี สองพันสิบสี่ Facebook ก็ซื้อ WhatsApp ไป ดีลนี้มีมูลค่าประมาณ สิบเก้าพัน ล้านดอลลาร์ คิดดูครับ เด็กที่เคยต้องอยู่ในบ้านเช่า ต้องใช้คูปองอาหาร แม่ต้องทำความสะอาดเพื่อให้ได้กิน สุดท้ายกลับขายแอปที่ตัวเองเขียน เพราะอยากให้คนคุยกันง่ายขึ้น ได้เป็นหมื่นล้านดอลลาร์ มันไม่ใช่เพราะเขาเกิดมารวย แต่มันเพราะเขาไม่ลืมปัญหาของตัวเองในวัยเด็ก แล้วเอาปัญหานั้นมาแก้ให้คนทั้งโลก ผมว่าเรื่องนี้สรุปได้หลายข้อเลย หนึ่ง ความจนไม่ได้น่าอาย ถ้าเราไม่ยอมอยู่กับมันตลอดไป เขายอมใช้คูปองอาหาร แต่ไม่ยอมเลิกเรียนรู้ สอง ถ้าเราโตมากับปัญหาอะไร เราจะแก้ปัญหานั้นได้ดีที่สุด เขาติดต่อครอบตัวยาก เขาเลยทำแอปแชทที่ติดต่อกันง่าย สาม ทำของที่เรียบง่ายที่สุด แต่ดีมากพอ WhatsApp แทบไม่มีของเล่นเยอะ แต่คนใช้เพราะมันทำสิ่งเดียวให้ดี สี่ อย่าทำอะไรเพราะอยากใส่โฆษณาอย่างเดียว เขาเคยบอกเลยว่า โฆษณาคือการที่คุณเอาเวลาและข้อมูลของผู้ใช้ออกไปขาย เขาเลยทำแอปที่เคารพผู้ใช้ ห้า อย่าดูถูกจุดเริ่มต้น เด็กคูปองอาหาร กลายเป็นเจ้าของแอปที่คนทั้งโลกใช้ได้ เพราะงั้นนะครับ ถ้าวันนี้คุณเริ่มจากจุดที่ไม่มี บ้านไม่ได้รวย พ่อแม่ไม่ได้ทิ้งมรดกไว้ เรียนก็ต้องสอนตัวเอง อย่าเพิ่งรีบสรุปว่าชีวิตคุณจะไปได้แค่นี้ จำไว้ว่า จุดเริ่มต้นที่ลำบาก มักจะทำให้เรามองเห็นปัญหาชัดกว่าคนอื่น และคนที่มองเห็นปัญหาชัด ก็มีโอกาสสร้างสิ่งที่ทั้งโลกต้องใช้ เก็บคลิปนี้ไว้ดูวันที่รู้สึกว่าตัวเองช้ากว่าคนอื่น แล้วส่งให้เพื่อนที่กำลังเริ่มจากศูนย์เหมือนกันครับ แล้วผมอยากให้คุณลองมองกลับมาที่ตัวเองตอนนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ว่าคุณกำลังอยู่จุดไหนของเรื่อง คุณอาจจะยังไม่ได้อยู่ในฉากขายบริษัทเป็นหมื่นล้านแบบแยน คุณอาจจะยังไม่ได้อยู่ในฉากที่คนทั้งโลกใช้ของที่คุณทำ แต่คุณอาจจะอยู่ในฉากที่เขาเคยอยู่เหมือนกัน ฉากที่ไม่มีใครเห็น ฉากที่ต้องเลือกว่าจะเลิกดีไหม ฉากที่รายได้ยังไม่พอ แต่ใจมันยังไม่อยากหยุด อย่าลืมนะครับว่าเรื่องเล่าของคนที่ประสบความสำเร็จมันถูกตัดต่อให้สั้นลงเสมอ คนเลยเห็นแค่ต้นกับปลาย เห็นแค่เด็กยากจนแล้วกระโดดไปขายให้ Facebook เห็นแค่เริ่มจากศูนย์แล้วกระโดดไป สิบเก้าพัน ล้านดอลลาร์ แต่ตรงกลางจริงๆ มีคืนที่ไม่ได้นอน มีวันที่คิดฟีเจอร์แล้วมันไม่ work มีวันที่โหลดแอปแล้วเด้ง มีวันที่คิดว่าหรือเราควรกลับไปเป็นลูกจ้างต่อดี แค่เขาไม่เล่า เพราะมันไม่โรแมนติก แต่เขาผ่านมันมาจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังอยู่ตรงกลางของเรื่องอยู่ตอนนี้ ผมอยากบอกว่าคุณไม่ได้ช้าไปหรอก คุณก็แค่ยังไม่ได้ถึงฉากที่น่าตื่นเต้นของคุณเฉยๆ สุดท้ายนี้ผมอยากทิ้งไว้เลยนะครับว่าคนที่เกิดมาพร้อมทุกอย่างไม่ใช่คนกลุ่มเดียวที่มีสิทธิ์ประสบความสำเร็จ คนที่เริ่มจากศูนย์ก็มีสิทธิ์ คนที่ย้ายประเทศก็มีสิทธิ์ คนที่ต้องเลี้ยงแม่ก็มีสิทธิ์ คนที่ต้องทำงานประจำแต่กลางคืนแอบตัดคลิปก็มีสิทธิ์ คุณไม่จำเป็นต้องลืมอดีตตัวเองเพื่อจะไปถึงอนาคต คุณแค่ต้องเอาอดีตของตัวเองมาเป็นแรงบันดาลใจให้ก้าวสู้ต่อไป
หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดรับชมเนื้อหาใหม่ๆจากช่อง แซลม่อนค้าบเล่าเรื่อง